ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันอังคารที่ 30 นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งเลข วันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม 66 ครับลาวพัฒนาออก 766 835เลขล่างออก 68 นะครับ FC เนาะ ครับ พ่อแต้มก็ ให้ไปเนาะครับเนาะนี่ ชุดเต็ม6 9ตัวแม่นบ่ครับ ปกติแล้วพ่อแต้มลงให้6ตัว ครับเน้น7กับ6กะ บ่เข้านะครับเนาะมาเข้าตัวบ่เน้นแม่นบ่ครับ51 52 53เข้าตัวกลับ ครับสายวิ่งสายรูดก็สิส่งมันอยู่เนาะครับเนาะ ครับวันนี้มาเบิ่งกันต่อครับ FC ครับมาเบิ่งสูตรซะก่อนเนาะครับเนาะสูตรใดมันเข้า สูตรใดมันหลุดแน่นะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจากเอา4สูตรนี่แหละ FC 4สูตรที่มันเดินเนาะครับเนาะนี่ ดึงมาใกล้ๆ FC สัตว์บ่ครับ สูตรนี้ก็ คือสูตรหลักที่พ่อแต้มออกมาเนาะครับสูตรนี้ค่อนข้างจะเดินดีมาตลอด ครับปกติแล้วจะเข้าหลักหน่วย มางวดนี้ก็มาเข้าเป็นหลักสิบเนาะครับเนาะ3ครับ สูตรนี้ก็2 3 4ก็มาส้น3ส้น3ก็ส้น2บ่ครับ ครับสูตร2สูตรนี้อันนี้ก็8นี่ก็6 6 8มานำกัน อันนี้ก็6 5นี่ครับ ครับแม่เอา2สูตรนี้ก็6 8นี่เนาะ FC เนาะ6 8เข้า6 8เลย ครับนี่งวดนี้ ระหว่างสูตรนี้เห็นไหมครับ6 7 8สูตรนี้5 6 7มันจะส้นกันอยู่6กับ7อีกดีครับนี่ เห็นไหมครับ6กับ7แม่นบ่ครับ บานี้อันนี้ก็1 2 3ได้ตัวเก่าอีกไหม FC ครับ1 2 3อันนี้ก็3 4 5เบิ่งแล้วก็สิส้น3แม่นบ่ครับ จังได้พอเตรียมเก่ายังเอาสูตรนี้คือเก่านะครับ ถึงสิมี53ตัวเก่าก็สร้างมันเนาะ FC เนาะ ครับ หรือว่า FC เห็นบ่นี่ครับเอา2สูตรนี้จับกันก็ได้นี่ เอาไปจับเลยครับ73 74 75 63 64 65 53 54 55นี่ก็ได้ นะครับ แต่ว่าพอเตรียมจะเอาสูตรนี้นะครับ มาจับกับสูตรนี้คือเก่า 1 2 3แต่ว่าตัวเน้น FC เห็นแล้วเนาะครับเนาะ5 6 7 6กับ7บ่ครับอันนี้ก็6 7 8พ่อแต้มสิเอา6กับ7นี่มาเป็นตัววิ่งอีกคือเก่า นะครับเนาะ ครับก็สิมีเน้น ตัวใดคันที่เปรียบเทียบสูตรนี้กับสูตรนี้เห็นบ่ครับ ก็มี3นะครับ เอาตามนี้เนาะ FC เนาะ ครับจังได๋มาเข้าเป็นหลัก10เนาะงวดนี้ไปเข้าบนปกติเป็นล่าง เอางวดนี้บนล่างจังได๋เฮาก็ เบิ่งเอาเนาะ FC เนาะนี่ ก็เอาสูตรเก่านี่ละ5 6 7นี่ละมาใส่กับ1 2 3คือเก่านะครับ ตามนั้นเนาะ FC เนาะพ่อแต้มบ่ได้เปลี่ยนสูตร ครับสูตรเก่า วัน พุธเนาะครับเนาะ พุธที่31พฤษภาคม66นะครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับส่วนกันอยู่6กับ7นะครับ อันนี้เอาเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับเนาะแต่ว่าเลขจับคู่พ่อแต้มเอามาเบิดนะครับ มันจะได้ 5 6 7 1 2 3คือเก่านะครับ ตัวเก่าเก่าตัวเก่าเนาะ FC เนาะมันได้ตัวเก่าเนาะครับ ครับจับคู่ พ่อแต้มจับเบิดคือเก่านั่นล่ะ71 72 73 61 62 63ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ5 51 52 53ตัวเก่าเบิดทุกตัว FC มันก็ตามสูตรเนาะครับเนาะ ก็ชื่อเก่าเขาเตรียมเน้นให้ ติด7ติด6ครับวันนี้พ่อแต้มจะเน้น หนักหนักเน้นแน่นเนาะครับเนาะ สัตว์บ่ครับ 71โอ73 63นะครับ สัตว์ปน้อยพีเป็นคือเป็นมือมืดมัวมัวปานนึงเนาะ เอา63เด้อครับเด้อ73 63พ่อแต้มเน้นให้นะครับ เอาลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะครับเนาะวันที่31ครับพฤษภาคม2566นะครับ บนล่างวิ่งรูด6กับ7นะครับ71 72 73 61 62 63 51 52 53ครับแต้มเน้นที่7กับ6เนาะครับเนาะ เน้นสุดๆคือ73 63นะครับ FC ครับเอาให้ เขาปังๆเลยแม่เนาะครับ FC เนาะ FC จะได้โศกๆมันๆกัน หรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับแปลกแต่ว่าได้ตัวเก่าเบิดสูตรนะครับเนาะที่เฮาเบิ่งน้ำกัน นั่นแหละครับ ก็บ่ได้เปลี่ยนแปลง ครับเนาะขอให้เขาปังๆ73 63ตัวเน้น2ตัวเน้นๆเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแน่นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นะครับ สุดท้ายสายทุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน กับลาวพัฒนาวันพุธที่31นี้เนาะครับเนาะ ครับ เนาะสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม